สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องหมอยา Packjee อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับได้เห็นคลิปวิดีโอนะครับของคุณสไปรท์แล้วก็คุณหยาดพิรุณนะครับ เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมครับ ชื่อว่าเพลงอะไรนะครับพี่ Like a อะไรนะ Like a Fur สักอย่างนะครับนะ ซึ่งก็ในเพลงเนี่ยคือเราชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นการ create คลิปที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเพลงมันสนุกสนานเขาจะมีการแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำยาย้อมผมใช่ไหมครับ ของ D-Cash นะครับ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะ ลองดูว่าย้อมผมตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็จะลองเปลี่ยนสีผมอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยลองไปซื้อมาดูนะครับ นี่เลยฮะ ก็ตัว สีผมที่เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัว MG 803นะครับ อันนี้เป็นของ D-Cash นะครับ ลอง ซื้อมาใช้เพราะว่าคุณสไปซ์แล้วก็คุณหยาดพิรุณเลยนะครับ <laughs> ในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ สีที่ใช้นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ เป็นคาราเมลเขียว เอ้ย สีน้ำตาลอ่อนคาราเมลอมเขียวนะครับ เป็น light brown caramel green reflect นะครับ โดยที่ว่าเราจะไม่มีทำการกัดสีผมนะครับ จะย้อมจากสีผมธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยครับ สีผมของผมก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ดูที่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสียังไงนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยข้างๆกล่องเนี่ยจากสีดำนะครับ แบบนี้จะได้โทนสีประมาณนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีผมสีอ่อนนะครับ สีผมก็จะ ติดเป็นประกายเขียวมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะฟังเพลงของคุณสไปซ์แล้วก็คุณหยาดพิรุณไปพร้อมๆกับการย้อมสีผมในครั้งนี้นะครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้นะครับ ชื่อเพลงนะครับ ผมก็ <laughs> บอกไปผิดนะครับ ชื่อเพลงว่า Like a Red นะครับ ในระหว่างที่จะย้อมผมนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นะฮะ เราก็จะมาฟังเพลงของคุณแม่สไปร์กับคุณหยาดพิรุณกันนะครับ ในเพื่อความบันเทิงในระหว่างการย้อมนะฮะ โอเค หยาดพิรุณ <laughs> นี่ครับใช้สินค้าจริงนะฮะ ของ D-Cash บาบาเบ้ <laughs> สุดยอด สุดยอด สวยมาก พี่หยาดเหมือนกับคุณ อาภาพรนะฮะตอนนี้ ยังไงก็ให้กำลังใจคุณหยาดพิรุณด้วยนะครับ ในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะฮะ ไล่กันเรไล่กันเลยไล่กัน เฟกปะ อ่ะคุณแม่ติดไหมล่ะ ยังไง ลูกสาว
ยาวไปเลยค่ะแม่ อย่าได้แค่มันเบาเราก็ไหว
สุดยอด
ก็มา
ตัช <laughs> ขำตอนตัชนะครับ ยังไง อ่ะ
ว่าดีลูกก็ว่าดีทุกคนว่าไงดีหรือไม่
เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งสไปซ์และหยาดพิรุณเนี่ย ร้องเพลงเพราะนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือเต้นเก่งมากนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ ดูแบบว่าคือแดนเซอร์นี่รู้สึกจะ drop ลงไปเลยนะ <laughs> เก่งมากนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ ชื่นชมนะฮะ ต่อครับ
เนี่ยนะมี
มีมง โห
วันนี้รับบทนาง
มีแรปด้วย
วันก็มันเนอะ
เจอ
ต้องรักต้องเชิดหนึ่ง
Like a red like a red <laughs> ชอบมากเลยตอนนี้ว่า like a perfect ตรงนี้ฮะ รู้สึกว่ามันมีการเน้นคำนะฮะ โอเคต่อครับ
ใครติดนี่ไม่รู้แต่มาดูขนาดเนี้ยคุณแม่ละติดไหมอะติดไหมติดไหม
ติดไหม
ถ้าลูกสา ยาวไปเลยค่ะแม่ อย่าได้แค่มันเบาเราก็ไหว
คำ
สีผมก็มา
ตัช ตัช
ยังไงช่างไง
ยังไงยังไง
ว่าดีแม่ก็ว่าดี
ลูกว่าดีไหมก็ไม่ดี
ก็ว่าดีทุกคนว่าไงดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ได้
อ่ะ
แม่ก็ว่าดีแม่ว่าดีลูกก็ว่าดีทุกคนว่าไงดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดี
โอ้
เนี่ยต้องมี
โอ้ ดีแคชนะครับ จากที่ผมได้ดูMV นี้นะครับ เพลง Like a Red มงลงของคุณหยาดพิรุณและคุณสไปซ์นะครับ ต้องรีบวิ่งไปซื้อ ดีแคชนะครับ มาย้อมผมกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ในการทำ MV ดีๆนะครับ มาให้พวกเราได้ดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหยาดพิรุณแล้วก็คุณสไปซ์นะครับ จะติดตามผลงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาย้อมผมกันต่อนะฮะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ได้กัดสีผมอะไรเลยนะครับ เป็นผมธรรมชาติใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ย้อมด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ มีแปรงสีฟัน แล้วก็ ถ้วยใส่ครีมย้อมผมนะครับ น้ำยาย้อมผม มาเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ย้อมผมด้วยน้ำยาย้อมผมเสร็จแล้วนะครับ รออีกประมาณ 20 นาทีเพื่อที่จะล้างออกนะครับ มาลุ้นว่าสีผมในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะตรง โอเคตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่ก็ล้างผมเสร็จแล้วนะครับ รอเป่าให้แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีจะเป็นยังไงนะฮะ ครับเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการย้อมผมด้วย D-Cash นะครับของคุณสไปซ์แล้วก็หยาดพิรุณนะครับในการโฆษณา MV เพลง Like a Rush นะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับด้วยสีผมนะครับสีใหม่ของผมในครั้งนี้นะฮะ ก็พบกันใหม่นะครับกับช่องหมอยา Packjee บ๊ายบาย